สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านเลยนะคะ พบกันอีกแล้วกับคลิปของ TradeRider ค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดเนี่ยจะมาสอนวิธีการเปิดบัญชีนะคะกับโบรกเกอร์ CPT Market ค่ะ อันดับแรกนะคะให้ทุกคนเนี่ยคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมีแปะลิงก์เปิดบัญชีโบรกเกอร์ CPT ให้นะคะ พอเราเข้ามาหน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ ให้เราเนี่ยเลือกเปิดบัญชีเป็นแบบ Individual ค่ะ แล้วคลิกที่ next จากนั้นนะคะก็ให้เราเนี่ยทำการกรอกข้อมูล ชื่อนามสกุล อีเมล แล้วก็ทำการตั้งรหัสผ่านค่ะ เสร็จแล้วกดติ๊กยอมรับข้อตกลงนะคะ แล้วคลิกที่ next เสร็จแล้วนะคะ ระบบเนี่ยจะทำการส่งอีเมลนะคะ เข้าไปในอีเมลที่เราได้กรอกเอาไว้เมื่อกี้นะคะ ให้เรานะคะเปิดอีเมลของเราขึ้นมา แล้วก็ไปที่เมลที่ CPT เขาส่งมานะคะ จากนั้นก็นำเลข Verify เนี่ยมากรอกในหน้านี้ได้เลยค่ะ พอกรอกรหัส หก ตัวเสร็จแล้วก็กด Verify ได้เลยซึ่งขั้นตอนเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นการยืนยันอีเมลค่ะ พอเรายืนยันอีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเว็บไซต์เนี่ยก็จะให้เราอัปโหลดข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตนค่ะ ให้ทำการส่งเอกสารเพื่อยืนยันตัวตนได้เลยนะคะ โดยของแอดเนี่ยก็จะเลือกเป็นบัตรประชาชน เราก็จะทำการอัปโหลดเอกสารเข้าไปค่ะ ซึ่งทางโบรกเกอร์นะคะเขาก็จะต้องการหน้าบัตรประชาชน แล้วก็ทะเบียนบ้าน แต่เรานะคะสามารถอัพเป็นบัตรประชาชนด้านหน้าลงไปทั้ง สาม ช่องได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็คลิก next ถัดมานะคะก็ให้เราเนี่ยทำการกรอกข้อมูล ชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะมีคำถามว่าเราเป็น ยู เอส Citizen หรือเปล่านะคะ ยู เอส Citizen เนี่ยก็คือพลเมืองอเมริกานั่นเองนะคะ ถ้าเราไม่ใช่ก็ติ๊ก no ได้เลยค่ะ ซึ่งให้ติ๊ก no ทั้งสองข้อเลยนะคะ เสร็จแล้วก็กรอกที่อยู่ของเรา แล้วก็กด next ได้เลยค่ะ หน้าถัดมานะคะก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับรายได้ของเรานะคะ ให้เราทำการตอบคำถามให้ครบถ้วนเลยนะคะ จากนั้นก็กดต่อไปได้เลย เสร็จแล้วกดติ๊กยอมรับข้อตกลงนะคะ จากนั้นก็กดส่งได้เลยค่ะพอเรากดส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยก็แค่รอโบรกเกอร์ตรวจสอบเอกสารของเราภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หลังจากที่โบรกเกอร์เขาทำการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เนี่ยการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ CPT Market ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวแอดเนี่ยจะมาแนะนำขั้นตอนการฝากเงินเข้าบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ CPT Market กันนะคะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดคลิปต่อไป กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง TradeRider กันด้วยนะคะ